สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกาลวิเศษณ์บอกวันกัน มีคำศัพท์อะไรมาฝากกันบ้าง ไปดูกันเลย วันนี้เคียว เคียว เมื่อวานนี้ คิโน คิโน เมื่อวานซืน โอโตโตย โอโตโตย พรุ่งนี้ อาชิตะ อาชิตะ วันมะรืน อาซัตเตะ อาซัตเตะ แล้วพบกันใหม่นะคะ มาตะไอมาโช สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกาลวิเศษณ์บอกสัปดาห์กันบ้าง ไปดูกันเลย สัปดาห์นี้ คอนชู คอนชู สัปดาห์ที่แล้ว เซนชู เซนชู สองสัปดาห์ที่แล้ว นิชูคังไม นิชูคังไม สัปดาห์หน้า ไรชู ไรชู อีกสองสัปดาห์ สไลชู สไลชู แล้วพบกันใหม่ค่ะ มาตะไอมาโช สวัสดีค่ะ มาเรียนกาลวิเศษณ์บอกเดือนกันบ้างนะ ไปดูกันเลย เดือนนี้ คงเกสึ คงเกสึ เดือนที่แล้ว เซงเกสึ เซงเกสึ สองเดือนที่แล้ว นิคาเกสึไม นิคาเกสึไม เดือนหน้า ไลเกสึ ไรเกสึ อีกสองเดือน สไลเกสึ สไลเกสึ แล้วพบกันใหม่ค่ะ มาตะไอมาโช สวัสดีค่ะ มาเรียนกาลวิเศษณ์บอกปีกันบ้าง ไปกันเลย ปีนี้ โคโทชิ โคโทชิ ปีที่แล้ว เคียวเนง เคียวเนง สองปีที่แล้ว โอโทโทชิ โอโทโทชิ ปีหน้า ไรเนง ไรเนง อีกสองปี สไลเนง สไลเนง แล้วพบกันใหม่นะ มาตาไอมาโช สวัสดีค่ะ มาเรียนกาลวิเศษณ์ที่เกี่ยวกับทุกๆกันบ้าง มาดูว่ามีทุกอะไรบ้าง ทุกวัน ไมนิจิ ไมนิจิ ทุกสัปดาห์ ไมชู ไมชู ทุกเดือน ไมซึกิ ไมซึกิ ทุกปี ไมโทชิ ไมโทชิ ทุกเช้า ไมอาสะ ไมอาสะ ทุกคืน ไมบัง ไมบัง แล้วพบกันใหม่นะคะ มาตาไอมาโช